อ่าสวัสดีค่ะคุณหนูนาแว่นเก่าเป็นไงพ้องคะ
แว่นเก่ามันใส่ไปแล้วมันเริ่มมัวเจ้าเริ่มบ่หันบ่ชัดแล้ว
ใส่เมินหรือยังเอ่ย
ประมาณปีหนึ่งเจ้า
ประมาณปีแล้วก็
อืม
มันมันเป็นตั้งแต่แรกหรือว่ามันเพิ่งเป็น
เริ่มกำลังเริ่มเป็นเจ้า
อืมสายตาทั้งสองข้างไม่เท่ากันเนาะแล้วก็มีอาการมัวเอาแว่นเก่ามาตัวก่อน
เจ้า
มาได้เอามา
บ่ได้เอามาเจ้า
โอเคแล้วเวลามองไกลๆแว่นเก่าเป็นไงพ้องคะ
บ่ค่อยชัดแล้วเจ้า
ปวดตา
เจ้า
อืมโอเคเพิ่นฮ้องว่าอันเก่าอะค่ะแกแกวัดให้อยู่ประมาณไหนเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยที่วัดมาเนี่ยจาก
อืม
auto refresh เนี่ยมันจะมีข้างหนึ่งมีสายตาข้างหนึ่งไม่มีสายตานั่นหมายความว่าใช้สายตาข้างใดข้างหนึ่งเยอะเกินไป
อืม
หรือถ้าตรวจวัดในเรื่องของแว่นเนี่ยมันจะทราบดีว่าแว่นนั้นน่ะได้มาตรฐานมากน้อยแค่ไหนเพราะมันจะมีเคสที่นัดเคยตรวจวัดสายตาแล้วลูกค้าใส่แว่น ก็จริงแต่ลูกค้ากลับมองตาเดียว ทำให้อีกตาไม่ได้ใช้งานก็มี
อืม
ต้องต้องมาต้องมาเช็คดูเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวมา test ในเรื่องของการ เอ่อดูดูในเรื่องของเลนส์ดีกว่าเนาะ โอเคปิดตาก่อนค่ะข้างใดข้างหนึ่งก่อน ข้างนี้เป็นไงพ้องคะสามเก้า
หันอยู่เจ้า
หันอยู่เนาะชัดเจนมี
มันมัวมัวหน่อยเจ้า
มัวมัวนะคะโอเคเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งค่ะ ข้างนี้ล่ะคะ
บ่ชัดเจ้า
โอเคข้างนี้แหละจะเป็นข้างที่เยอะที่สายตาเยอะมันจะมีอยู่สองกรณีคือบางทีลูกค้าใส่แว่นแล้วแว่นไม่ตรงกับ ค่าสายตาก็มีสองอ่ามันน่ากลัวตรงที่ว่าบางบางเคสใส่แว่นแล้วใช้สายตาข้างเดียวในการมองเพราะว่าใช้เบอร์แรงเกินไปหรือเบอร์ที่ไม่เหมาะกับค่าสายตา หรืออีกเคสหนึ่งที่เป็นลูกค้า
อืม
ลูกค้าเป็นเองเลยก็คือว่าส่องกล้องหรือใช้สายตาข้างใดข้างหนึ่งเยอะเกินไปเออเพราะฉะนั้นเราต้องประคับประคองแล้วก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตรื้อค่าสายตาใหม่
เจ้า
เนาะเออข้างนี้มองสามเก้าก็จริงแต่ไม่ได้ชัดเลย
เจ้า
ถูกไหมเอ่ย เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเทสแว่นกันเนาะโอเคค่ะ อันนี้คือเรียนตามตรงเลยว่าลูกค้าจะต้องไปฝึกใส่ใหม่หมดเลย หรือค่าสายตาใหม่หมดเลยอันนี้เป็นเคสที่ไม่ได้เพิ่งมาตัดแว่นไม่ได้เป็นเคสที่ดูจากแว่นเดิมแต่เป็นเคสที่แก้ไขจากแว่นเก่า
อืม
อืมเพราะตอนนี้ต้องขออนุญาตทำใหม่รื้อใหม่ทดสอบใหม่หมดเลยเพราะว่าแว่น ค่าสายตาที่คุณหนูนาเอาให้น่ะมันไม่ได้ตรงกับค่าสายตาที่เป็นอยู่ตอนนี้แล้วก็ตอนนี้ก็คือการเทสอะก็คือมันสลับกันหมดเลยเออ เนาะแต่ว่าเป็นอย่างดีที่มาเจอกันแล้วก็เดี๋ยวมาวัดสายตาแล้วก็เริ่มใหม่เพราะว่าดีมากๆที่มาเจอกันแล้วก็ตัดสินใจมาหาเพราะว่าบางเคสเนี่ยลูกค้าใส่แว่นลูกค้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองใส่แว่นไม่ตรงกับสายตา
อืม
แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแว่นตัวนั้นน่ะตรงกับค่าสายตาไหมหรือได้มาตรฐานไหมหรือตอนนี้เป็นสายตาหรือไม่เป็นสายตาอีกก็มี เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเทสกันนะ
เจ้า
อ่านได้ทุกตัวไหมเอ่ย
อืม
อ่านเฉพาะตัวเลขสามกับเลขเก้านั้นเป็นไงบ้างคะ
หันอยู่เจ้า
ไม่ต้องเดา
เจ้า
เห็นเป็นตัวเลขเลยเนาะดีขึ้นกว่าตาเปล่าไหมเอ่ย
ค่ะ ดีขึ้นอยู่ค่ะ
ดีขึ้นเนาะ ถ้าเปิดสองข้างนะคะ
หันอยู่เจ้าแต่มันบ่ชัดแต่เจ้า
อืม แสดงว่าสายตาใช่
เบลอหน่อยๆ
แสดงว่าสายตาโอเวอร์กว่าการตรวจวัด แล้วก็มากกว่าแว่นเก่าด้วย
เจ้า
เนาะโอเค ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ
เลขเก้าจะมัวเจ้า
เลขเก้ามัวอยู่เนาะ เกร็งเกรงตาข้างซ้ายมีไหม
บ่มีเจ้า
ถ้าเป็นแบบนี้รู้สึกเป็นไงพ้องเจ้า
ข้างขวาจะชัดเจ้า ข้างซ้ายจะมัวหน่อยๆแต่ก็หันอยู่
เพราะว่าบ่แน่ใจว่าแว่นเก่าเป็นยังไงนะ เพราะว่าอย่างนี้มันจะมีแว่นเก่าที่คุณหนูนาใส่อยู่แล้ว แต่พอดีว่าเวลาตรวจวัดอ่ะมันข้างซ้ายอ่ะมันไม่ออก เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นตอนนี้นัดกังวลว่า กลัวข้างซ้ายมันไปกระตุ้นนิดหน่อย ก็คือใส่แรงไปกลัวมันกระตุ้นเยอะเกินไป เออ แต่ข้างขวาแน่นอนว่าใช้งานมาเยอะพอสมควร เคยอุบัติเหตุอย่างกองบ่เคย
บ่เจ้า
ตั้งแต่เกิดแล้วเนาะไม่ได้มีปัญหาอย่างโอเค เออ น่าจะเป็นในเรื่องของการใช้แว่น ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องขออนุญาตนิดนึงเนาะ มันจะเป็นในเรื่องของการใช้แว่นเพราะว่าจะมีเคสแบบเนี้ย แต่เขาจะเป็นเคสที่มาตั้งแต่กำเนิด อืม นะคะอันนี้คือจริงๆนัดว่ามันยังแรงไปด้วยซ้ำอืม แต่ว่าใส่ได้ปกติ แต่มันยังมันจะมีข้างข้างซ้ายใช่ไหมที่ยังแบบว่านิดนึงเพราะว่ามันทางสั้นทางเอียง
เจ้า อืม
อืม อันนี้ล่ะคะคุณหนูนา เป็นไงพ่อง
หันชัดอยู่เจ้า
หันชัดอยู่เนาะ สบายตากว่าแบบถอดไหมเอ่ย ลองยกแว่นขึ้น
สบายตาอยู่เจ้า
อืม ลองดูไกลๆ มองไกลๆล่ะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย
ถ้าใส่แว่นจะอ่านร้านไปรษณีย์ไทยชัดถ้าบ่ใส่มันเบลอไปหมดเลยเจ้า
อืม ก็คือใส่แว่นจะโอเคกว่าเนาะ เดี๋ยวลองมาเทสอีกตัวหนึ่งนะ